สิบ ปีแห่งการเติบโต
สิบ ปีแห่งความมั่นคงและภาคภูมิใจ
และความมั่นคงนี้เพื่อส่งต่อให้กับลูกหลานรุ่นต่อๆไป ขอให้พวกท่านและทุกท่านมั่นใจว่า successmore เป็นเครื่องมือที่ทำให้ท่านมีความภาคภูมิใจตลอดไป
Successmore Being จำกัดมหาชนเข้าสู่ปีที่ สิบ ขอขอบคุณคุณหมอสิทธิวีเกียรติชวนันท์และก็ ซี อี โอ นพกิจนิธิรวิจิตรความสำเร็จของพวกเราอยู่ที่การไปสร้างคนอื่นเนี่ยให้ประสบความสำเร็จก่อนครับ
อยากให้ทุกคนเข้ามานะคะ แล้วก็ปีนี้ครบรอบ สิบ ปี อยากจะเรียนเชิญด้วยนะคะ เราจะมีงานยิ่งใหญ่นะที่ประกาศเกียรติคุณยิ่งใหญ่ครบรอบ สิบ ปีนะคะ เรียนเชิญได้เลยนะคะ และส่งต่อความมั่นคงระยะยาวได้เลย เพราะที่นี่คือ
คือ
Success More ค่ะ
Success More
วันนี้ Successmore ก็เดินทางมาถึง สิบ ปีนะครับ ขอบคุณคุณหมอ ขอบคุณ ซี อี โอ นพกฤษนะครับ ขอบคุณทีม staff ทุกคนที่มีส่วนร่วมสนับสนุนให้เราเดินทางมาถึง สิบ ปีนะครับ ต่อจากนี้ไปก็ขอให้ Successmore เนี่ยนะครับ เติบโตก้าวต่อไป พิชิตยอดเป็นพันๆล้าน เปลี่ยนแปลงชีวิตพวกเราทุกคน ให้ไปสู่ชีวิตที่ดีกว่า สมกับคำที่ชื่อว่า Successmore ก็เชื่อว่าเราจะฉลอง ยี่สิบ ปีร่วมกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ แล้วก็มีความสุขร่วมกันครับ
ก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็ขอชื่นชมนะครับเพื่อนๆนักธุรกิจทุกท่านที่ได้ร่วมพลังกันมาถึงตรงนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ คุณหมอและก็อาจารย์นพนะครับที่ได้วางรากฐาน successmore ให้เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็พร้อมจะเติบโตอย่างยิ่งใหญ่นะครับ
ปีนี้ก็เป็นปีที่ สิบ แล้วนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้ successmore เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเนี่ยแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ การเงินนะคะ แล้วก็สังคมที่ดีค่ะ คำว่า sustainable ที่แปลว่ายั่งยืนนะคะ คุณหาได้จากที่นี่แน่นอนนะคะ
เพราะฉะนั้นอยากจะบอกทุกคนว่า สิบ ปีหลังจากนี้นะครับ เราจะสร้างตำนานบทใหม่ให้กับอุตสาหกรรมธุรกิจเครือข่ายนะครับ เพราะว่า successmore เราเป็นบริษัทที่มั่นคงและก็ยั่งยืนครับ
เพียงแค่เราขยันเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้จริงๆ จนกระทั่งได้เลือกเครื่องมือที่ชื่อว่า successmore ค่ะ เล็กมั่นใจใน successmore และมั่นใจว่าความมั่นคงในชีวิตเกิดขึ้นที่นี่ได้อย่างแน่นอนค่ะ
สิ่งที่ผมประทับใจมากๆนะครับกับธุรกิจ successmore คือสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวผมได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตอบโจทย์ในเรื่องของความฝัน ได้อิสรภาพทั้งการเงินแล้วก็เวลา ที่สำคัญมากๆเลยครับ ได้สุขภาพที่ยอดเยี่ยมมากๆ และยังได้แบ่งปันคืนสู่สังคม successmore คือโอกาสที่ดีที่สุดของทางธุรกิจครับ
รู้สึกยินดีมากๆนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทั้งคุณหมอแล้วก็อาจารย์นพนะคะ ที่ช่วยเหลือแล้วก็สอนเราในทุกๆเรื่องจากวันที่เราไม่เป็นเลยจนวันนี้เราเองก็ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้มีหลายๆอย่างดีๆในชีวิตเราเกิดขึ้นมากมาย
อย่าเสียเวลาเพื่อค้นหาความผิดพลาดช่วงชีวิตที่ผ่านมา แต่ให้เอาใช้เวลาเนี่ยเพื่อหาหนทางแก้ไขเพื่อไปสู่ความสำเร็จ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาธุรกิจที่มีความมั่นคงในชีวิต ปลอดภัย อีกเรื่องหนึ่งก็คืออยากส่งคุณค่าของตัวเองให้กับผู้อื่น successmore นะครับเป็นโอกาสสำคัญที่มาถึงทุกคนแล้ววันนี้นะครับ
ผมเองนะครับมีโอกาสได้ร่วมงานกับบริษัท successmore ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้นะครับก็ทำให้ชีวิตตัวเองเนี่ยนะครับเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับจนมีทุกวันนี้ก็ด้วยเครื่องมือที่ชื่อว่า successmore นะครับ
อยากเรียนเชิญพี่ๆน้องๆนะคะที่สนใจนะคะหรือมองหาโอกาสอีกหนึ่งช่องทางนะคะมาศึกษาข้อมูลที่ successmore ได้นะคะเพราะ successmore ของเราคือของจริงแน่นอนค่ะ
ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับการเติบโตที่มั่นคงนะครับครบรอบ สิบ ปีของ successmore นะครับแล้วก็ขอให้ เฮงเฮงปังปังนะครับเติบโตนะครับเป็นหมื่นล้านต่อปีนะครับในอนาคตเลยครับ
สิบ ปีแล้วนะครับที่ successmore เติบโตอย่างมั่นคงและสง่างาม มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งเพื่อส่งมอบคุณค่าชีวิตสู่สังคมด้วยกันนะครับ
เอส เอ็ม เข้ามาสู่ปีที่สิบผู้บริหารทั้งสองท่านมีความเก่งกาจสามารถไปสู่ปีที่สิบเอ็ดมีหมื่นล้านสองหมื่นล้านในอนาคตผมเชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปังปังรวยๆครับสวัสดีครับ
เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบ ปีบริษัท successmore Being จำกัดมหาชน
เราทั้งสองคนขอแสดงความยินดีและเป็นกำลังใจให้กับหุ้นส่วนเติบโตอย่างยั่งยืนกับบริษัท successmore ครับ
เต็มสิบไม่หักรัก successmore เพราะที่นี่แรงบันดาลใจเปลี่ยนชีวิตคุณค่ะ
ก้าวเข้าสู่ปีที่สิบของ successmore แล้วนะครับก็ขออวยพรให้ successmore เนี่ยอยู่คู่กับคนไทยนะครับตลอดไปและสามารถเปลี่ยนแปลงครับยกระดับคุณภาพชีวิตผู้คนหลักล้านคนให้เป็นความจริงได้ครับ
สิบ ปีที่ได้จาก successmore นะคะได้ทั้งสุขภาพและรายได้ที่ดีรวมถึงไลฟ์สไตล์ที่เราเลือกได้ด้วยค่ะ
ถ้าคุณมองหาคุณจะมองเห็น successmore คือคำตอบ
ขอให้ successmore สร้างนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนับล้านคนพวกเรารัก successmore
เรารัก successmore
We love successmore.
ខ្ញុំសូមជូនពរដល់អ្នកធុរកិច្ច successmore ទាំងអស់គ្នាទទួលបាននូវភាពជោគជ័យឲ្យបានលឿនបំផុតជាពិសេសខ្ញុំសូមជូនពរដល់ម្ចាស់ក្រុមហ៊ុនទាំងពីរនាក់មានសុខភាពល្អនិងនាំនៅ brand របស់ successmore ទៅកាន់ brand លំដាប់ពិភពលោកក្នុងពេលដ៏ខ្លីនេះ
President ဒေါက်တာစစ်ထဝီနဲ့ C E O နော့ပကစ်လည်းကျမ်းမာနုပြိုပြီးအသက်ရာကျော်ရှည်ပါစေလူသန်းပေါင်းများစွာရဲ့ဘဝကိုလည်းဒီထက်ပိုပြီးအောင်မြင်အောင်ကူညီပေးနိုင်ပါစေ
အနာဂတ်မှာ successmore ကုမ္ပဏီကြီးသည်လည်းအာဆီယံနိုင်ငံကိုကျော်လွန်ပြီးကမ္ဘာထိပ်တန်းအောင်မြင်တဲ့ကုမ္ပဏီကြီးတစ်ခုဖြစ်ပါစေလို့ဆုမွန်ကောင်းတောင်းပေးအပ်ပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်
ข้าพเจ้าขออวยพรไปยังผู้บริหารและบริษัท successmore จงมีแต่ความเติบโตอย่างยิ่งใหญ่ มั่นคงส่งมอบคุณค่าและส่งมอบความสำเร็จให้กับผู้คนตลอดไป
在此呢，我要感谢我们的创办人 Doctor Sitavi 和 C E O Nopakit，在此恭贺 successmore 十周年纪念，祝愿公司业务蒸蒸日上，红红火火，大展宏图。Happy Anniversary successmore! We love successmore.
Và với successmore thì tôi đưa được những cái sản phẩm rất là tuyệt vời của successmore về chăm sóc sức khỏe, chăm sóc nông nghiệp sạch. successmore có thể giúp các bạn biến ước mơ trở thành sự thật. Rất là cảm ơn tập đoàn successmore và tôi yêu successmore. Thank you.
外感谢我们的这个 founder，感谢我们这个公司产品制度跟系统。所以我希望在今天这样特别的一个日子里面，啊，我们再一次的哈恭贺 successmore 十周年纪念快乐！希望大家继续跟着我们，陪着我们走向更高的一个高峰，大家继续加油啊！Yes。
ขอให้ successmore อยู่คู่คนไทยและต่างประเทศ แล้วก็ขอให้ยอดขายพุ่งขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป เรารัก successmore ค่ะ
ก็ดีใจมากเลยนะครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของบริษัท successmore นะครับ ขอบคุณคุณหมอคุณนพนะครับ และขอให้บริษัท successmore นะครับ มีกำไรเป็นหมื่นๆล้านนะครับ และอย่าลืมโบนัสของผมด้วยนะครับ
ก็อยากให้ successmore นะคะ อยู่คู่เราไปนานๆนะคะ ขอบคุณผู้บริหารทั้งสองท่านคุณโนตคุณหมอนะคะ ที่ดูแลในส่วนของพนักงานตัวเล็กๆนะคะ ให้มีความสุขอยู่ทุกๆวันค่ะ
ขออวยพรให้บริษัท successmore เจริญเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอสัญญาว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการ support นักธุรกิจทุกท่านให้ประสบความสำเร็จและเติบโตรุ่งเรืองไปด้วยกันค่ะ
ทุกคนมีความหวัง ทุกคนมีแรงบันดาลใจ เนื่องจากผู้ก่อตั้งของเราได้ให้โอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นภาพเลย ทุกคนมีความตั้งใจมากๆครับ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากผู้นำของเรา คุณหมอคุณนพได้ให้โอกาสพวกเราพัฒนาตนเอง ผมก็เชื่อมั่นว่าวัฒนธรรมองค์กรเหล่านี้เป็นแรงผลักดันทำให้พวกเรา support นักธุรกิจได้ดี และหลังจากนี้ไปผมและพวกเราเหล่าพนักงานทุกๆคนนะครับ มีความตั้งใจที่จับมือร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรค และจะนำพา successmore ไปสู่ความสำเร็จร่วมกัน